วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ BYD Atto สอง ปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังสร้างกระแสอย่างหนักในไทย ตอนนี้เพราะดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัย และราคาที่คาดว่าจะคุ้มที่สุด ใน segment ทำให้หลายคนเฝ้ารอว่ารุ่นนี้จะเข้ามาเขย่าตลาด EV บ้านเราได้แค่ไหน ตั้งแต่เปิดภาพแรกก็ทำให้หลายคนตกใจว่ามันดูทันสมัย กว่าเดิมเยอะมากไฟหน้าใหม่แบบเรียวคมเส้นสายตัวรถดูสปอร์ตขึ้น และความรู้สึกโดยรวมคือเล็กแต่พรีเมียมเหมาะมากสำหรับคนมือที่อยากได้รถไฟฟ้าคันแรกที่คุ้ม และดูดีในเวลาเดียวกัน ตัวรถถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดแต่พื้นที่โดยสารไม่เล็กอย่างที่คิด BYD ปรับโครงสร้างภายในใหม่ ให้โปร่งขึ้นเบาะนั่งด้านหน้าให้มุมมองการขับที่ดีขึ้น และคอนโซลกลางก็ถูกปรับให้ทันสมัยยิ่งขึ้น หน้าจอแบบลอยตัวขนาดใหญ่ ที่สามารถหมุนได้ยังคงเป็นเอกลักษณ์เหมือนรุ่นพี่ Atto สาม แต่มาในดีไซน์ใหม่ ที่บางกว่าคมกว่า และตอบสนองเร็วขึ้น การใช้งานระบบ Infotainment ก็ลื่นขึ้นฟังก์ชันภาษาไทยมาเต็ม และรองรับแอประบบนำทางยอดนิยมในไทยทั้งหมด ส่วนวัสดุภายในแม้จะเป็นรุ่นเล็กแต่ก็ให้สัมผัสที่ดีไม่ดูเป็นรถราคาประหยัดจนเกิน นับไป ด้านหลังห้องโดยสาร BYD พยายามทำให้ Atto สอง นั่งสบายที่สุด ใน segment เบาะนั่งรองรับหลังดีขึ้น ระยะเข่ากว้างพอใช้ได้สำหรับผู้โดยสารสูง หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้า เซนติเมตร พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ใหญ่ ใช้ได้ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ได้สบายเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันตามสไตล์คนเมืองไทย ที่ต้องการทั้งความคุ้มค่า และความอเนกประสงค์ในคันเดียว ในด้านสมรรถนะ BYD พัฒนามอเตอร์ไฟฟ้าใหม่ ที่ตอบสนองเร็วขึ้น ทำให้ Atto สอง ใช้ความเร็วจาก ศูนย์ ห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมงได้คล่องแบบรถไฟฟ้าแท้ๆเหมาะมากกับการขับในกรุงเทพ หรือเมืองใหญ่ ที่ต้องเร่งแซงกระชั้นชิดแบตเตอรี่เบลดแบตเตอรี่รุ่นใหม่ ได้รับการอัปเกรด ให้ประหยัดพลังงานขึ้นและทนทานกว่าเดิม ทำให้ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งคาดว่าจะอยู่ในช่วง สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรตามมาตรฐานการทดสอบแบบไทย ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันแบบสบายๆ ส่วนระบบชาร์จ เร็วตามข้อมูลคาดว่าจะรองรับประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลวัตต์ ทำให้ชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภาย ในไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ระบบความปลอดภัยก็เป็นจุดที่ BYD เน้นมาก มีทั้งกล้องรอบคันระบบเตือนออกนอกเลนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วแบบอัจฉริยะและฟีเจอร์ช่วยขับขี่อื่นๆอีกหลายอย่างเหมาะกับถนนไทย ที่ต้องเจอทั้งรถมอเตอร์ไซค์วิ่งแทรกรถหยุดกระทันหัน และสภาพจราจรหลายรูปแบบ นอกจากนี้การควบคุมรถยังถูกปรับให้แม่นขึ้นพวงมาลัยตอบสนองดีขึ้นทำให้ขับง่าย ทั้งผู้ชายและผู้หญิงแม้จะเป็นมือใหม่ ก็ใช้งานได้ไม่ยาก สำหรับราคาคาดการณ์ในไทยจุดขายที่หลายคนรอมากที่สุด อยู่ในช่วงที่ BYD มักจะเซอร์ไพรส์ตลาดเพราะ Atto สาม ทำราคาทั้ง segment สะเทือนมาแล้ว คาดว่า Atto สอง จะเปิดราคาที่คุ้มจนคู่แข่ง ต้องคิดหนักน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสน ปลายถึง แปดแสน ต้นๆ ซึ่งถ้าขายจริงช่วงนี้ BYD น่าจะกวาดยอดจองถล่มทลายทันที สรุปแล้ว BYD Atto สอง ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถไฟฟ้ารุ่นเล็กที่ครบทั้งดีไซน์ใหม่ ภายในล้ำสมัยออปชั่นแน่นขับดีและราคาที่คุ้มตามสไตล์ BYD เหมาะสำหรับคนไทย ที่ต้องการรถไฟฟ้าที่ใช้งานง่ายประหยัดคุ้มค่า และดูดีในคันเดียวรุ่นนี้ถ้าเข้าไทยจริงบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะกลายเป็นรถ EV ที่ขายดีที่สุดของปีอย่างแน่นอน